ใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ มือสองสภาพเกรด A นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ สองแสน บาทนะคะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ เป็นตัวยาริสนะคะ ได้เป็นตัวแฮชแบ็กห้าประตูมาด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมตัวรถนะคะ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เป้ยด้วยนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะได้เป็นตัวยาริส หนึ่งจุดสอง จี นะคะ ได้เป็นปี สองพันสิบหก มาด้วยนะคะ เป็นสีเทาให้แบบนี้เลยนะ ไมล์การใช้งานอยู่ที่ ห้าหมื่น กว่ากิโลค่ะ ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สำหรับใครที่กำลังมองหารถยนต์ไว้ใช้งานนะคะ รถครอบครัวรถขนาดเล็กนะคะ หาที่จอดง่าย แนะนำตัวนี้เลยค่ะ ยาริสนะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดสอง จี นะคะ เป็นปี สิบหก ด้วยนะคะ ไมล์ก็ไม่มากไม่ไม่มากเลยค่ะ หลักหมื่นเองนะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ ตัวภายในรถก็สามารถพับเบาะเก็บเบาะลงมาได้ แล้วก็ใส่ของได้เพิ่มขึ้นนะคะ หาที่จอดง่ายด้วย ราคาดีด้วยนะคะ จับต้องได้เลย มาดูในส่วนตัว รถกันค่ะ ตัวนี้นะคะ ด้านหน้าจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ให้แบบนี้เลยนะคะ เป็นสีเทานะคะ สัญลักษณ์โครเมียมได้เป็นสีเงินแบบนี้เลยนะแล้วก็ตัวด้านหน้ากระจังหน้านะคะ จะได้เป็นสีเส้นยาวๆให้แบบนี้เลย มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้พร้อมเลยนะคะ ตัวนี้นะสำหรับใครที่ชอบยาริสนะคะ แวะมาจับมาจองเป็นเจ้าของกันได้เลยอยู่ที่เพชรยนต์นะคะ ตั้งอยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะคะ มาดูในส่วนของตัวล้อค่ะ ล้อก็จะได้เป็นล้อแม็กอลลอยให้แบบนี้เลยนะคะ ได้ล้อแม็กอลลอยให้ แล้วก็ยางจะได้เป็นยางปี ยี่สิบสี่ ให้แบบนี้เลยนะ เป็นยางปี ยี่สิบสี่ นะคะ ตัวนี้ได้เป็นขอบ สิบห้า นะคะ ได้เป็นขอบ สิบห้า ให้แบบนี้เลย เป็นยาง ยางตัวนะคะ ดอกยางยังอยู่ ยังใช้งานได้เยอะเลยนะคะ ตัวยางยังลึกอยู่เลยนะคะ ตัวดอกยางนะ แล้วก็โครงสร้างด้านในนะคะ นี่ยังมีแต้มสียังอยู่นะคะ เห็นไหมสีชมพู แต้มสียังอยู่นะคะ โครงสร้างยังเป็นเดิมๆอยู่นะ โช้คยังเป็นเดิมๆนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะอันนี้เราการันตีให้เลยนะ ตัวนี้เรารับรถมาสภาพคือเป็นรถบ้านอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เป็นรถหน่วยหน่วยงานนะคะ หน่วยงานก็คือสภาพการใช้งานคือพร้อมใช้งานไม่มีพลิกพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ถ้าตรวจเช็คเจอก็ ทางเพชรยนต์นะคะ ก็จะซื้อคืนรับซื้อคืนเต็มจำนวนให้เลยนะคะ กระจกมองข้างจะได้พับเก็บแบบไฟฟ้านะคะ ตัวนี้นะ แล้วก็ได้ได้กระได้ไฟเลี้ยวติดมาให้แบบนี้เลยนะคะ มีชิลมาให้ด้วยนะ ใส่ชิลมาให้พร้อมเลยตัวนี้นะคะ ตัวล้อด้านหลังก็เป็นล้อแม็กอลลอยเหมือนกันยางปี ยี่สิบสี่ เหมือนกันนะคะ นี่เป็นขอบ สิบห้า ทั้งสี่เส้นเลย เป็นยางปี ยี่สิบสี่ ทั้งสี่เส้นเลยค่ะ ตัวนี้นะ มาดูในส่วนของด้านหลังกันไฟก็จะได้เป็นไฟ แอล อี ดี ให้ จะมีโคมสีแดงเส้นยาวๆให้แบบนี้เลยนะคะ ตัวด้านหลังแล้วก็จะมีที่ปัดน้ำฝนด้านหลังให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ใครที่ชอบนะสายยาริสนะคะ แวะมาจับมาจองเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนก็ประมาณเพียงเดือนละ สี่พัน ถึง ห้าพัน บาทนะคะ ประมาณนี้เลย มาดูในตัวด้านหลังกันนะคะ ตัวด้านหลังกระโปรงด้านหลังก็คือตัวปุ่มน็อตนะคะ นี่สังเกตดูปุ่มน็อตนะ เป็นปุ่มน็อตเดิมๆเลยนะคะ แล้วก็มีปุ่มเม็ดอาร์คครบทุกตัวนี่นะคะ มีปุ่มเม็ดอาร์คครบทุกตัวนี่นะ ใครที่อยากดูรถตัวจริงนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูรถได้เลยที่เพชรยนต์นะ เปิดให้บริการตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง หกโมงเย็นเลยนะคะ นี่ปุ่มเม็ดอาร์ก็ยังอยู่ครบสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักแน่นอนนะ แล้วก็ตัวโช้คของด้านหลังตัวฝากระโปรงก็ยังดีๆ สภาพยังการใช้งานยังเอี่ยมๆอยู่เลยนะคะ นี่ลองรูทุกอย่างน็อตยังอยู่ครบนะคะ นี่ตัวนี้เลยมาดูได้เลยนะคะ มาลองสัมผัสมาลองขับดูก็ได้ค่ะ ที่ใครอยากเจอรถตัวจริงก็สามารถโทรมาหาเป้ยก็ได้นะคะ แจ้งเป้ยได้เลย หรือจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า แปด หก สี่ สี่ เจ็ด เก้า ค่ะ เข้ามาจับมาจองเป็นเจ้าของกันเยอะๆเลยนะคะ ตัวภายในก็จะได้เป็นเครื่องมืออะไหล่ให้แบบนี้นะคะ แล้วก็มียางอะไหล่ให้พร้อมเลยนะ ตัวนี้นะยาริสนะคะ พร้อมใช้งานมากๆ แล้วก็มีแผ่นรอง แผ่นรองเข้ามาให้เลยนะคะ เจ้าของเดิมเขา มีมาให้พร้อมเลยแบบนี้นะคะ มาดูด้านในตัวรถกันดีกว่า ภายในตัวรถนี่นะคะ ก็จะเป็นออปชั่นพร้อมใช้งานเหมือนกันเป็นปุ่มสตาร์ทแบบนี้เลยนะคะ เป็นปุ่มพัสตาร์ทให้แล้วก็ปุ่มปรับกระจกมองข้างจะอยู่ด้านนี้นะคะ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัย multifunction ให้นะคะ แล้วก็ปุ่มควบคุมเครื่องเสียงให้อยู่ฝั่งนี้นะ ฝั่งซ้ายมือนะคะ แล้วก็ตัวเครื่องเสียงจะได้เป็นเครื่องเสียง เอ็ม พี สาม นะคะ เป็นวิทยุ เอฟ เอ็ม ให้นะคะ แล้วก็มีเสียบ ยู เอส บี ให้นะแบบนี้นะ แล้วก็มีแอร์ แอร์เป็นแอร์ออโต้ให้นะคะ ได้เป็นแอร์ออโต้ให้นะคะ แล้วก็เป็นเกียร์ออโต้เหมือนกัน ได้เป็นเกียร์ออโต้เบรกเบรกมือ manual นะคะ ตัวนี้เลยนะคะ ใครที่มองหายาริสไว้ใช้งานขนาดเล็กนะคะ ตัวนี้ก็เหมาะสมราคาถูกด้วยนะคะเบาะเบาะส่วนเบาะนะคะ เบาะจะได้เป็นเบาะผ้าสีดำให้แบบนี้เลยนะ นี่เขาจะมีดีไซน์เป็นเส้นตารางสีส้มให้แบบนี้ เป็นเส้นยาวๆนะคะ ให้แบบนี้เลยนะ นี่เบาะผ้าด้านในนะคะ ใครที่ชอบใครอยากได้ ยาริสไปใช้งานราคาถูกนะคะ แนะนำตัวนี้เลยนะ ผ่อนไม่แพงด้วยเพียงเดือนละ สี่พัน กว่าถึง ห้าพัน นะคะ ประมาณนี้เลยนะ เครดิตดีมีดันฟรีดาวน์ให้แน่นอนค่ะ ด้านหลังก็สามารถพับเบาะลงมาได้นะคะ นี่ ตัวนี้สามารถพับเบาะลงมาได้นะ สามารถเก็บของได้เพิ่มเติมนะคะ ไม่ใช่ว่าเออ เห็นรถขนาดเล็กด้านหลังเหมือนเก็บของได้ไม่เยอะแต่ไม่ใช่นะคะ เราสามารถพับเบาะลงมาได้ ใครที่ได้ไปนี่คือคุ้มอะค่ะ ราคาก็ราคาก็คุ้มจับต้องได้ พื้นที่จัดเก็บของข้างในก็ใช้งานได้เพิ่มเติมนะคะแล้วก็รถก็เป็นปีสิบหกสภาพการใช้งานคือเอี่ยมมากๆเลยเจ้าของเดิมดูแลได้ดีมากๆนะคะใครได้ตัวนี้ไปคือคุ้มคุ้มมากๆเลยค่ะผ่อนไม่แพงด้วยนะ เครดิตดีมีฟรีดาวน์นะคะออกรถได้ทุกอาชีพเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นข้าราชการรัฐวิสาหกิจหรือจะเป็นพ่อค้าแม่ขายนะคะก็สามารถออกรถกับเราได้เลยนะ เกษตรกรก็ออกได้นะคะ ขอแค่มีเล่มเขียวนะเล่มเขียวคือฟาร์มบัวค่ะไว้ยืนยันเอกสารกับเรานะคะคือสามารถมาออกรถกับเราได้เลยมีไฟแนนซ์รองรับมากกว่าสิบไฟแนนซ์แน่นอนนะคะต่อไปมาดูในส่วนของด้านในตัวรถกันดีกว่า ภายในเครื่องยนต์ขอโทษทีค่ะ มาดูของส่วนภายในตัวรถกันค่ะเครื่องยนต์กันนะคะตัวนี้จะได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง นะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะกระปุกโช้คนะคะกระปุกโช้คยังอยู่นะคะเนี่ยยังเดิมๆอยู่เลยนะนี่สัญลักษณ์เม็ดอาร์คปุ่มเม็ดอาร์คยังอยู่มอกยังอยู่นะคะอันนี้แล้วก็ปุ่มด้านในนะปุ่มน็อตโครงสร้างด้านในก็ยังอยู่ครบนะคะปุ่มรูเม็ดอาร์คนะยังเห็นครบแบบนี้ทุกตัวนะคะแล้วก็คานหน้าคานด้านหน้าบนหม้อน้ำนะคะก็ยังเป็นเดิมๆนะคะไม่มีบุบมีเบี้ยวแน่นอนนี่สัญลักษณ์ยังอยู่นะคะ นี่นะแต้มสียังอยู่นะ นะคะแล้วก็แบตเตอรี่นะมีมีเรามี warranty ให้นะคะเอ่อถ้าเกิดตรวจเช็คเจอแบตเตอรี่เสื่อมนะคะก็เปลี่ยนให้ทั้งอันเลยเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะคะแล้วก็เพชรยนต์ก็จะตรวจเช็คระบบเครื่องเหลวนะคะของเหลวก็คือเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้แล้วก็ถ้าเกิดว่าเอ่อเจอยางปีเก่าปีเก่าแบบปีแบบ ลึกเลยค่ะเราจะเปลี่ยนยางให้ทั้งสี่เส้นเลยเจอเส้นแบบแตกลายงาสภาพการใช้งานคือไม่ได้แล้วค่ะเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะตัวเครื่องยนต์ก็นี่นะเป็นเดิมๆนะคะโครงสร้างก็ยังเดิมๆนะคะหน้าก็แข็งๆคราบน้ำมันไม่มีติดไม่มีรั่วไหลแน่นอนนะคะนี่ตัวเครื่องยนต์รถนะ เราก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะนี่นะคะตัวน้ำมันเครื่องนะคะสภาพการใช้งานคือเครื่องนี่โอเคเลยนะคะนี่ดูภายในเครื่องนะคะ เครื่องยนต์สภาพเดิมๆไม่มีคราบน้ำมันรั่วไหลแน่นอนเลยนะคะสำหรับใครที่มองหายาริสนะคะตัว หนึ่งจุดสอง จี นะคะแนะนำเป็นตัวนี้เลยนะเหมาะกับการใช้งานของลูกค้าราคาประหยัดแน่นอนนะคะวิ่งทั้งในพื้นที่ในปริมณฑลแล้วก็ต่างต่างจังหวัดก็ได้นะคะตัวนี้นะการใช้งานคือคุ้มได้ไปคือคุ้มแน่นอนนะคะไม่ต้องเอ่อ เอ่อไม่ต้องแบบว่า ไปใช้รถที่แบบขนาดแบบครอบครัวใหญ่ๆหรือไม่อยากไม่อยากใช้แบบขนของเยอะรถใหญ่หาที่จอดยากค่ะแนะนำตัวนี้เลยนี่ยาริสค่ะตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนนะคะเหมาะการใช้งานแล้วก็ผ่อนผ่อนถูกนะคะรายได้ หมื่นห้าพัน ขึ้นไปนี่ก็สามารถเข้ามาจับมาจองเป็นเจ้าของกับเราได้เลยนะคะที่เพชรยนต์เปิดให้บริการทุกวันนะคะเปิดตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงเย็นเลยนะคะแล้วก็ อยู่ที่สาขาสุวินทวงศ์นะคะสุวินทวงศ์สี่สิบหกนะอยู่ติดถนนเลยนะคะใครที่อยากเข้ามาดูตัวรถมาลองขับมาลองเช็คสภาพการใช้งานรถด้วยตัวเองก็คือเข้ามาได้เลยนะหรือจะกดเบอร์โทรโทรมาหาเป้ยก็ได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า แป แปดหก สี่สี่เจ็ดเก้า นะคะ เป้ยยินดีให้บริการทุกท่านอยู่แล้วนะคะ เครดิตดีมีฟรีดาวน์พร้อมดอกเบี้ยถูกๆให้กับลูกค้านะคะ สนใจก็อย่าลืมแวะมาหาเป้ยกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป้ยก็จะขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจไว้ให้เป้ยด้วยนะคะ และขอขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาดูมาชมคลิปของเป้ยนะคะ ใครที่ชอบตัวไหนรถรุ่นไหนนะคะ สามารถแคปหน้าจอหรือโทรมาหาเป้ยก็ได้ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มต้นเบื้องต้นกับเป้ยได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เป้ยขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ